อีกพรรคหนึ่งท่านผู้ชมครับ อันนี้มากันแต่เช้าเช้าจริงๆตีห้าครับ ทีมว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์นัดรวมตัวกันที่พรรคเออตีห้าเนี่ยรวมตัว
นี่ ค่ะ
แล้วนี่ครับไปจะไปสมัครกันเนี่ย เอ๊ะคนไทยคนกรุงเทพต้องใช้ อี วี แล้วตอนนี้รถ พี เอ็ม สองจุดห้า ถามว่าใครมาบ้างอ่าก็มีกลุ่มนะครับแกนนำที่ดูแลในพื้นที่กรุงเทพมีคุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคคุณวทัญญาบุญนาคประธานคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ดรเอครับดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับประธานคณะทำงานนโยบายกรุงเทพพรรคประชาธิปัตย์ก็นำทีมหมดเลยสามสิบสามเขตเจอที่พรรคตีห้า
อืม
ดรเอบอกเดี๋ยวไปกันนะฮะเป็นบัส อี วี ตุ๊กตุ๊ก อี วี แล้วก็เมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์ อี วี ด้วยเออ
มาหมดค่ะ
อ่าส่วนมาดามเดียคุณวทัญญานะครับกับดรเอเนี่ยไปยังสถานที่รับสมัครด้วยสกูตเตอร์ไฟฟ้าอันนี้เนี่ย อี วี ออกจากพรรคแล้วเมื่อกี้ที่เห็นก็คือเป็นคุณวทัญญากับดรเอนะครับขี่สกูตเตอร์ไปครับ อ่านี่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 อันนี้นี่ที่ไทยญี่ปุ่นแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะขี่สกูตเตอร์มากันเลยข้างหลังนี่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถามว่าทำไมต้องเอารถ อี วี เอารถไฟฟ้ามา ดรเอบอกก็นี่เป็นการประกาศนโยบายพรรคเลยว่าเราจะสู้กับ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อไปจะเป็นรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถบัสต้องเป็นไฟฟ้าหมดอ่ะส่วนคุณวทัญญาครับบอกว่าการพร้อมความพร้อมในการลงเลือกตั้งสสกรุงเทพรอบนี้บอกทางพรรคจะกลับมาคว้าชัยในสนามกรุงเทพอันเนี้ย ขึ้นอยู่กับประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับแล้วช่วงสายๆครับ เจ็ดโมงครึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็มานะครับก็มี
ค่ะ
ทีมกทมของพรรคประชาธิปัตย์ก็มารอต้อนรับคุณจุรินทร์บอกมั่นใจเสียงตอบรับมากเลยนะแล้วประชาธิปัตย์ชัดเจนว่าจะต้องทำให้เป็นประชาธิปไตยท้องอิ่มคือคนจะมาเป็นนายกควรจะมาด้วยวิถีทางประชาธิปไตย
อืม
มีประสบการณ์ทั้งบริหารทั้งนิติบัญญัติเอาแล้วถามใครล่ะมาตามวิถีทางประชาธิปไตยมีประสบการณ์พร้อมคุณจุรินทร์บอกอ้าวคุณจุรินทร์เองก็เป็นคนหนึ่งไงที่มีความพร้อมจะเป็นนายกเหมือนกันแล้วก็จะเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจก็ทำตามนโยบายเขานะสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ เขาบอกถ้าได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเดี๋ยวฉีดเงินเข้าระบบเลยหนึ่งล้านล้านบาทฮะคนจะได้เข้าถึงแหล่งทุนแล้วก็มีนโยบายแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ธนาคารหมู่บ้านชุมชนชุมชนละสองล้านเรียนฟรีถึงปริญญาตรีนมโรงเรียนสามร้อยหกสิบห้าวัน นักข่าวก็ถามนี่มันงานหินหรือเปล่ารอบที่แล้วเนี่ย ประชาธิปัตย์ไม่ได้ปักธงในกทมเลยแม้แต่เขตเดียว
ค่ะ
คุณจุรินทร์บอกครั้งที่แล้วก็สูงทุกพรรคก็คือสูงเหมือนกันนะตอนนี้ทุกคนคืออยากไปเป็นผู้แทนในระบบรัฐสภาแล้วก็บอกวันนี้นะให้สมาชิกพกยางลบมาด้วยวันนี้ทุกคนก็เอามาคนเคยปรามาสพรรคประชาธิปัตย์ไว้ใช่ไหมเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยจะปักธงเอาทั้งกรุงเทพทั้งฝั่งธนแล้วคุณจุรินทร์บอกได้เยอะด้วยรอบนี้ฮะ
นี่นะคะ เราเห็นบรรยากาศของประชาธิปัตย์ โอ้โห ถึงขั้นมาแบบรถ อี วี สกูตเตอร์ไฟฟ้าก็มานะคะ ทีนี้ค่ะ ตามรายงานบอกว่า ฝั่งของทีมประชาธิปัตย์กทมนะคะเขานำผู้สมัครสสทั้ง สามสิบสาม เขตค่ะพอจับสลากเสร็จคุณผู้ชมคะไปสักการะศาลหลักเมืองไปสักการะที่วัดพระแก้วเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อยนะคะคือมั่นใจว่ารอบนี้ล่ะการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร สามสิบสาม เก้าอี้มั่นใจว่าจะทวงคืนที่นั่งได้นี่เป็นบรรยากาศคุณผู้ชมคะของประชาธิปัตย์นะคะก็นำทีมไปโดยคุณองค์อาจคล้ามไพบูลย์ละค่ะรองหัวหน้าพรรคนะคะมาดามเดียร์วทันยาบุญนาคหัวหน้าคณะทำงานนวัตกรรมการเมืองไปด้วยดร.เอก็ไปด้วยนะคะนำทีมเข้าสักการะศาลหลักเมืองวัดพระแก้วค่ะก็เป็นธรรมเนียมที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นปฏิบัติมาอย่างยาวนานทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งอย่างที่บอกไปละค่ะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเหล่าบรรดาผู้สมัครรวมไปถึงทีมงานจากนี้นะคะส่งสัญญาณว่าจะสู้ศึกเต็มที่คุณองอาจบอกเลยนะคะว่าอยากจะให้ชาวกรุงเทพมหานครเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าพรรคเองก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อชาวกทมคัดเลือกผู้ที่มีความรู้ความสามารถคือเป็นผู้สมัครในแต่ละเขตแล้วก็ยังมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าพรรคก็คือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พร้อมที่จะเป็นนายกทันทีและก็พร้อมจะรวบรวมเสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลนะคะ ส่วนฝั่งของคุณวทันยาค่ะบอกเลยนะคะว่าการรถโชว์นะคะรถโชว์ policy เนี่ยหลังจากนี้จะทำแบบต่อเนื่องเลยค่ะจะไปทุกเขตจะนำเสนอผู้สมัครนำเสนอนโยบายมั่นใจว่ามันผ่านการตกผลึกมาเป็นอย่างดีจากโครงการฟังคิดทำในการลงไปรับฟังปัญหาพี่น้องประชาชนนะคะจะมีกิจกรรมทำต่อเนื่องจนถึงการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเลยค่ะ
ก็ยังคงมีรถโชว์ policy อะค่ะอย่างต่อเนื่องไปในทุกๆเขตนะเพราะว่าอย่างที่พี่องอาจบอกก็คือว่าวันนี้ก็คือเราจะต้องนำเสนอไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครของเรา หรือว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ที่เราก็มั่นใจว่าเราผ่านการตกผลึกทางความคิดและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราผ่านกระบวนการรับฟังประชาชนจากโครงการฟังคิดทำของพรรคประชาธิปัตย์ที่เราลงไปพูดคุยกับประชาชน รับฟังเสียงประชาชนเพื่อที่จะนำมาหาหนทางในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะ เราจะยังยกทีมสามคนแบบนี้กันเหมือนเดิมไหมคะ
แน่นอนค่ะพรรคประชาธิปัตย์เรามีการทำงานอย่างเป็นทีมเวิร์กนะคะ เราเห็นถึงบรรยากาศในการร่วมแรงร่วมใจกันในความสมัครสมานสามัคคีของพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ทั้ง สามสิบสาม คน สามสิบสาม เขต เรามาด้วยกันเรามาพร้อมกันค่ะ แล้วก็เราจะทำกิจกรรมเช่นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
อืม